ลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ดาวประจำตัวเดินผิดปกติอยู่ในภพมหาเสน่ห์เป็นอนุเกษตร กลุ่มดาวคู่มิตร ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส จะย้ายเข้าภพมหาเสน่ห์ ดาวความรักจะกลับมาเดินเป็นปกติ อยู่ในภพแห่งการสื่อสาร ดาวมรณะและดาวมหาเสน่ห์กลุ่มลัคนา ชีวิตมีปัญหา แต่รักจะทำให้อุ่นใจว่าไม่ได้สู้อยู่คนเดียว คนโสดสนิทในวันที่ตึงเครียดเหมือนจะไม่มีใคร คนที่แอบชอบคุณจะเผยตัวมาทำให้อุ่นใจว่ายังมีเขาก่อเกิดเป็นความรัก คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ คุณอึมครึม แต่เขาสื่อสารมากขึ้น อยากให้คุณเปิดอกคุย ให้คุณได้ระบาย อึดอัดเรื่องอะไร เขารับฟัง คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คุยกันมากขึ้น เขาเคลียร์ปัญหาตัวเองได้ แล้วหันมาช่วยคุณแก้ปัญหา ถ้าช่วยไม่ได้ ก็จะอยู่ใกล้ๆ ให้อุ่นใจค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยอิงจากลัคนาราศีเป็นหลักค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาว ตามหลักของโหราศาสตร์ไทยก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิป จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจง ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ ก็ขอให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู สามารถทักไลน์มาถามค่าครูกันได้ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้ว อยู่ตรง description ใต้คลิปค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ดวงความรักก็จะแบ่งความรักของคุณออกเป็น สาม สถานะ หนึ่ง ก็คือคนโสดสนิท สอง คือคนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ สถานะนี้เนี่ยก็คือถ้าคุณคุยกันรู้กันแค่สองคนบอกใครไม่ได้ ก็ยังอยู่ในสถานะนี้ หรือบางทีคุยกันก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอย่างไร มันไม่ชัดเจนเลย ก็อยู่ในสถานะนี้แหละค่ะ ส่วนแบบที่สามคือคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว จะเป็นแค่แฟนกันยังไม่ได้แต่งงานกันก็ได้ หรือแต่งงานกันแล้วเลยก็ได้นะคะสำหรับที่ยังไม่ได้แต่งงานกันแต่คุณถือว่ามีสถานะชัดเจน นั่นหมายความว่าคุณสามารถบอกคนรอบข้างได้ทางฝั่งคุณและทางฝั่งเขาว่าคบหาดูใจกันอยู่ แบบนี้ก็เรียกว่ามีสถานะค่ะ เริ่มที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวพฤษภลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าพฤษภ ดาวประจำตัวคือดาวพระศุกร์ก็ยังคงสถิตอยู่ที่ราศีมีน เป็นภพเรือนมหาเสน่ห์ เป็นภพเรือนที่ดี แล้วก็มีมาตรฐานเป็นอนุเกษตรด้วย เพราะว่าสลับเรือนกันกับดาวพฤหัส ดาวประจำตัวอยู่ในภพเรือนของดาวพฤหัส ดาวพฤหัสอยู่ในภพเรือนของดาวประจำตัว พอสลับเรือนกันแบบนี้พอเป็นอนุเกษตรเนี่ยก็ทำให้มีความมีเสน่ห์มาก ทีนี้ดาวประจำตัวมันเดินผิดปกติค่ะเดินถอยหลังบ้างเดินช้าบ้างแล้วดาวมหาเสน่ห์ดวงนี้ก็เป็นดาวดวงเดียวกันกับดาวมรณะนั่นแปลว่าคุณมีอุปสรรคปัญหาในชีวิตของคุณอยู่เหมือนกันที่จะต้องจัดการแก้ไขแล้วพอดาวประจำตัวเดินช้าเนี่ยมันก็อืดอาดจะแก้ไขอะไรเนี่ยบางทีมันก็เจออุปสรรคปัญหาเยอะแต่ถามว่าแก้ไขได้ไหมจริงๆถ้าเกิดว่าไม่ได้ใจร้อนจนเกินไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็แก้ไขได้หมดนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยก็เป็นดาวของนักปราชญ์ด้วยเมื่อมาทับลัคนาก็ทำให้มีศักยภาพสูงเพียงแต่ว่าอย่าใจร้อนเพราะหลายสิ่งหลายอย่างมันดูอึดอัดยืดยาดเชื่องช้าหรือบางทีต้องการการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวมรณะก็แปลว่าการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันแต่พอดาวประจำตัวมันเดินช้าเนี่ยการเปลี่ยนแปลงนั้นก็ไม่มาสักทีเห็นและเห็นแล้วว่าจะได้เปลี่ยนแล้วแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนสักทีอย่างเงี้ยบางทีมันก็ทำให้เราหงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจแล้วก็อยู่ในจุดที่อึนๆอยู่ในจุดที่บางทีสมองก็ตื้อๆเชื่องช้าทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยเก่งนะคะแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องของอารมณ์ด้วยเรื่องของจิตใจอะที่ดาวอะมันเดินผิดปกติมันเนิ่นนานแต่ยังดีที่เดินผิดปกติอยู่ในภพเรือนที่ดีแต่ว่ามันก็มีพลังลบได้ง่ายๆเหมือนกันกับการที่มักจะเดินช้าแล้วก็เดินถอยหลัง อย่างไรก็ตามดาวความรักในเดือนนี้จะกลับมาเดินดีแล้วเมื่อก่อนหน้านี้ดาวความรักก็เดินช้าแล้วก็เดินถอยหลังก็เลยทำให้ไม่มีใครเป็นพลังบวกให้แก่ใครเลยสำหรับคนที่มีคนรักคนคุยนะคะก็บางทีก็สาดใส่พลังลบให้แก่กันบ่นนู่นบ่นนี่บ่นนั่นเราก็บ่นปัญหาชีวิตของเราเขาก็บ่นปัญหาชีวิตของเราแล้วบางทีไม่ค่อยฟังกันเพราะมัวแต่จมอยู่กับปัญหาของตัวเองทีนี้เดือนนี้เนี่ยดาวความรักเนี่ยจะเดินปกติตั้งแต่วันที่เก้าเมษาก็จะดีขึ้นแล้วก็อยู่ในภพเรือนที่ดีด้วยเป็นภพเรือนแห่งการสื่อสารดังนั้นเนี่ยคนรักคนคุยจะสื่อสารกับคุณดีขึ้นจะฟังคุณมากขึ้นจะเข้าอกเข้าใจในปัญหาของคุณมากขึ้นเพราะตอนนี้ปัญหาเขาเริ่มเคลียร์แล้วเขาก็มีเวลาที่จะมาโฟกัสที่ปัญหาของคุณหรือว่าโฟกัสในการที่คุณอยากจะระบายปัญหาหรืออยากที่จะเปิดอกเปิดใจคุยเคลียร์อะไรเนี่ยเขาจะเริ่มที่จะหันมาฟังเริ่มที่จะหันมาโฟกัส ทางด้านดาวความรักเกิดใหม่ดาวความรักสดใสก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีในช่วง สิบเอ็ด วันแรกเนี่ยก็อยู่ในภพเรือนที่เจอเจอกันกับดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยดังนั้นคนโสดสนิทก็มีโอกาสก่อเกิดความรักเกิดใหม่จากคนที่เขาเนี่ยก็มีศีลมีธรรมในช่วงครึ่งเดือนหลังย้ายก็ย้ายไปกุมกับดาวประจำตัวอยู่ในภพเรือนที่ดีนะดังนั้นเนี่ยโอกาสทางด้านความรักสำหรับคนโสดสนิทก็มีตลอดทั้งเดือนแต่ทีนี้คุณน่ะดันมีดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวที่ไม่ค่อยถูกกันกับดาวความรักเกิดใหม่ของคุณเท่าไหร่เนี่ยอยู่ตรงนี้ด้วยราหูคือเงานั่นแปลว่าบางทีแล้วอ่ะคนที่เขา จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้เขาน่าจะเคยเป็นเงาคุณมาก่อนก็คือเขาเคยชอบคุณมาก่อนเคยตามส่องเคยตามดูนะเคยแอบรักแอบชอบคุณมาก่อนแต่เขาไม่ได้เผยตัวอะไรแต่เดือนนี้มีเกณฑ์ที่เขาจะเผยตัวซึ่งคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้ หรืออาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนที่เขาก็เล็งๆคุณอยู่มองๆคุณอยู่ผ่านเพื่อนของคุณเนี่ยนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้รู้จักกันนะคะเพราะว่าดาวความรักอยู่ในภพเรือนของสังคมเพื่อนฝูงหรืออาจจะเคยเจอกันจากงานสังสรรค์งานปาร์ตี้งาน networking ต่างๆพวกนี้นะน่าจะพบปะสังสรรค์กันงานเหล่านั้นแล้วก็มีความรู้สึกดีต่อคุณอยู่แอบชอบคุณอยู่ไกลๆเดือนนี้มีโอกาสที่จะมาเผยตัวในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกอึมครึมในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกตึงเครียดเหงาๆเหมือนไม่มีใครแต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้ไม่มีใครนะคุณก็มีสังคมเพื่อนฝูงของคุณนะในภพเรือนสังคมเพื่อนฝูงเนี่ยมันก็มีดาวที่ดีเพียงแต่ว่าดาวดวงนี้เขาเป็นดาววินาศด้วยนั่นแปลว่าหลบซ่อนก็แปลว่าสังคมเพื่อนฝูงในช่วงเวลานี้เนี่ยเขาก็อาจจะมีปัญหาของเขาหรือเขาไม่ได้รับรู้ว่าคุณกำลังมีปัญหาอัดแน่นในใจอยู่นะคะก็เลยไม่ได้มาฟังคุณเท่าไหร่แล้วคุณก็ไม่ค่อยจะพูดไม่ค่อยจะคอมมูนิเคตด้วยนะคะทีนี้แต่จะมีคนคนหนึ่งที่จะก้าวเข้ามาเผยตัวแล้วก็มาแสดงให้เห็นว่าอุ่นใจได้เลยนะว่ายังมีเขาอยู่อยากจะระบายอะไรมีปัญหาอะไรสามารถที่จะคุยกับเขาได้ปรึกษาเขาได้ถ้ามีคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงเดือนนี้เชื่อว่าคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคู่คุณได้นะคะเพราะว่าเขาเริ่มต้นมาจากการที่ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็เล็งดาวความรักเกิดใหม่ด้วย แต่คุณจะสานต่อเป็นเรื่องความรักไหมเนี่ยมันก็อยู่ที่คุณด้วยนะคะหนึ่งอยู่ที่พื้นดวงเดิมของคุณด้วยสองคือถึงแม้ว่ามันจะสานต่อแต่มันก็จะช้าๆหน่อยเพราะดาวประจำตัวคุณก็ยังเดินผิดปกติอยู่ตลอดทั้งเดือนเลยเดินถอยหลังบ้างเดินช้าบ้างคือเดินช้าหมายถึงว่ากลับมาเดินหน้าและไม่ได้เดินถอยหลังแล้วแต่ก็ไม่ได้เดินเป็นเพจปกติของเขาอะค่ะเวลาเดินเนี่ยมันก็จะมีการเดินเชื่องช้าไปดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะพุ่งเปลี่ยนแปลงพัฒนาอะไรทุกอย่างมันก็เชื่องช้าไปหมดแต่มันสามารถก่อเกิดเป็นความรักได้จากใครบางคนที่เขาเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าเออคุณมีเขาอยู่นะคุณสามารถอุ่นใจได้ไม่ใช่ว่าคุณเนี่ยต้องสู้อยู่คนเดียวกับปัญหาอะไรของคุณเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณไม่มีใคร ส่วนคนที่มีคนรักคนคุยเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่ามันอึมครึมมันคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยเดือนนี้เขาจะสื่อสารกับคุณดีขึ้นและเขาก็พร้อมจะรับฟังคุณมากขึ้นตามที่อธิบายไปแต่ตัวคุณเองต่างหากล่ะที่จะยังอึมครึมอยู่จะยังไม่ค่อยอยากสื่อสารอยู่อันนี้ก็เป็นเพราะว่าดาวประจำตัวคุณนอกจากเดินผิดปกติแล้วยังกุมกันกับดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวแห่งเงาเงาก็คือปิดปิดบางๆเงาก็คือมันยังไม่ค่อยกระจ่างบางทีคุณก็มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะพูดไม่ค่อยอยากจะคุยเคลียร์เปิดอกเปิดใจอะไรเท่าไหร่แต่ดาวพระราหูก็ไม่ใช่ดาวที่เสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับคุณเพราะว่าชาวพฤษภดาวพระราหูเป็นดาวที่มาจากภพเรือนการงานหรือว่ากิจกรรม ดังนั้นคนรักหรือว่าคุณคุยเนี่ยเขาอาจจะชวนคุณทำกิจกรรมอะไรบางอย่างก่อนนะให้คุณสบายใจกิจกรรมนั้นอาจจะไม่ใช่กิจกรรมที่เกี่ยวกับการงานนะคะแต่เป็นกิจกรรมที่อาจจะเป็นงานอดิเรกเอ่ยนะคะหรือว่ากิจกรรมที่เกี่ยวกับการเดินทางก็ได้เพราะว่าดาวแห่งการเดินทางก็ทับลัคนาคุณอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ความตึงเครียดของคุณมันลดลงอ่ะพอลดความตึงเครียดแล้วเขาว่าพร้อมที่จะสื่อสารกับคุณดังนั้นคุณมีอะไรอึดอัดคับข้องใจก็สามารถระบายออกมาได้ซึ่งเรื่องที่คุณอึดอัดคับข้องใจเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับความรักเลยแต่ว่ามันเป็นเรื่องการงานของคุณเรื่องการเงินเรื่องปัญหาอะไรของคุณอะนะคะซึ่งคุณทีแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะพูดอยากจะคุยกับใครไม่ค่อยอยากจะบอกแม้แต่กับคนรักคนคุยแต่เดือนนี้จะดูว่าเปิดอกเปิดใจ มากขึ้นเพราะว่าอุ่นใจว่าเขารับฟังนะคะหรือมันอาจจะเป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขาก็ได้ที่ก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่าไม่อยากจะพูดพูดแล้วกลัวทะเลาะพูดแล้วกลัวเขาไม่ฟังพูดแล้วกลัวเขา defend ตัวเองพูดแล้วก็อาจจะไม่ได้แก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ตอนนี้เขาทำให้คุณรู้สึกว่าเออมันพูดได้นะ communicate ได้บอกเขาอะไรที่ไม่ชอบอะไรที่อยากให้เขาปรับปรุงแก้ไขเนี่ยเรามาคุยกันได้มันก็ทำให้คุณเปิดอกเปิดใจมากขึ้นดังนั้นเดือนนี้เนี่ยมันจะมีการคุยกันมีการสื่อสารกันกับคนรักคนคุยที่ดีขึ้นแล้วพอมันได้สื่อสารกันเนี่ยเราจะมีความอุ่นใจว่าเออยังไงเขาก็อยู่ใกล้ๆไม่ไปไหนค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ มาต่อกันที่ไพ่นะคะเริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลยไพ่ตั้งต้นเป็นไพ่ประจำตัวของคุณเนี่ยได้ไพ่ของคนที่มันโหยหาความรักอยู่เหมือนกันหรือว่ามันมีความรู้สึกชีวิตมันเติมเต็มไม่ได้มันขาดขาดวินวินอะไรบางอย่างนะคะนั่นแปลว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวเอ่ยหรือว่าบางทีไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวอะไรก็ได้แต่ว่าเราโหยหาความรักมันก็ก่อเกิดเป็นปัญหาหรือบางคนเนี่ยปัญหาหน้าที่การงานก็มีนะแล้วยังความรักก็ไม่มีอีกไม่มีอะไรชุ่มชื่นหัวใจเลยมันก็เลยได้ไพ่ใบนี้ในตำแหน่งของคนที่จะมาเป็นความรักเนี่ยจริงๆได้ไพ่หลบๆซ่อนๆไพ่ใบนี้มันแปลว่ารักซ้อนก็ได้เจ็ดดาบเนี่ยแต่ต้องดูว่ามาพร้อมกับไพ่อะไรถ้ามาพร้อมกับไพ่พระเนี่ยมองว่าไม่ใช่รักซ้อนมองว่าคนที่จะเข้ามาตรงนี้เนี่ยไม่ใช่คนที่เขามีคู่อยู่แล้วหรือว่าเป็นคนเจ้าชู้แต่จะเป็นคนที่เขาเคยแอบซ่อนความรู้สึกต่อคุณอยู่ก็คือคนที่เขาเคยแอบรักคุณนั่นเองนะแต่เดือนนี้มีโอกาสที่เขาจะเผยตัวจากการที่คุณมีความอึมครึมมีความรู้สึกตึงเครียดและเขารู้สึกว่าเขาอยากจะหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในตำแหน่งความสัมพันธ์ได้ไพ่พระนั่นแปลว่าเขาอยากจะช่วยนั่นแปลว่าเขามีความปรารถนาดีมีความจริงใจนะคนคนนี้จะเริ่มเผยตัวแต่ว่าก็ช้าๆนะคะเพราะว่าไพ่พระเนี่ยมันก็ทำอะไรเชื่องช้าเชื่องช้าแหละไม่ได้ว่าจะพุ่งทะยานเข้ามาหรอกซึ่งก็ดีเพราะบางทีเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ได้นึกถึงในเรื่องของความรักกับคนนี้มากนักเพราะว่าคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุณเคยเห็นเห็นในรูปแบบของการเป็นเพื่อนของเพื่อนคุณก็อาจจะไม่ได้ได้สะดุดตาสะดุดใจอะไรดังนั้นถ้าเกิดว่าเขามาตรงๆเลยว่าเออจะมาจีบเนี่ยบางทีคุณก็จะสตันไปเหมือนกันรู้สึกว่าเอ้ยมันมันยังไม่ใช่นะมันยังไม่ได้ตรงสเปคนะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาค่อยๆเข้ามาแฝงตัวเข้ามาในลักษณะที่มาทำให้คุณสบายอกสบายใจมากขึ้นมาฟังคุณว่าคุณมีปัญหาอะไรมาให้คำปรึกษาในสิ่งที่คุณกำลังมีปัญหาอยู่นะคะตรงนี้ก็จะทำให้คุณเริ่มเปิดใจว่าเออคนคนนี้เนี่ยเขาดีนะเข้ามาในจังหวะที่คุณรู้สึกว่าเออเหมือนไม่มีใครจะคุยด้วยเหมือนไม่มีใครจะฟังคุณแต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกนะว่าจริงๆรอบข้างคุณไม่ได้เสียหายอะไรนะคะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้รับรู้ว่าคุณมีปัญหาอยู่เพราะตัวคุณเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอึนๆมีปัญหาอะไรก็ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยแชร์อยู่เหมือนกันไพ่จบไพ่สรุปนี่ได้ไพ่สิบถ้วยเลยนั่นแปลว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่การเป็นความรักที่ดีเพียงแต่ว่ามันเชื่องช้านะคะมันไม่ได้มีไพ่ใบไหนที่บอกว่าความรักจะพุ่งทะยานเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรเพราะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะดาวประจำตัวของคุณเนี่ยพอย้ายออกจากภพเรือนที่ดีแต่ว่าเดินผิดปกติแล้วเนี่ยจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนเสียหายไปก่อนแล้วค่อยมาเข้มแข็งทีหลังซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนะตรงนี้ค่อยๆคุยค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆพัฒนากันไปก็ได้ค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะไพ่ประจำตัวคุณก็ได้ไพ่ความรักขึ้นนะคะแต่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนขี้หน่อยแล้วก็เป็นไพ่ของคนที่คิดเล็กคิดน้อยคิดจุกจิกนะมีความอึมครึมส่วนไพ่ของเขาได้ไพ่ความรักที่ดีต่อคุณเลยดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็มีความรู้สึกอยากจะพัฒนากับคุณอยู่เหมือนกันแต่อาจจะต้องคุยเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างก่อนซึ่งไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์ได้ไพ่ของปัญหาคลี่คลายดังนั้นไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรกันมาที่ทำให้ความรักเนี่ยมันเป็นคนคุยอยู่นั้นแล้วไม่พัฒนาไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนสักทีเนี่ยเดือนนี้มีโอกาสได้เปิดอกคุยนะคะกับการที่ทีแรกคุณอึมครึมอึมครึมแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยสื่อสารไม่ค่อยเปิดโอกาสได้คุยอะไรเท่าไหร่เพราะดาวเขาเดินผิดปกติเหมือนกันแต่เดือนนี้เนี่ยหลังวันที่เก้ามาเนี่ยดาวเขาเดินเป็นปกติดีแล้วแล้วอยู่ในภพเรือนที่ดีด้วยทำให้เขาจะเปิดโอกาสที่จะคุยที่จะเคลียร์แล้วก็ที่จะรับฟังปัญหาคุณก็จะต้องเปิดใจในการที่จะคุยเคลียร์แล้วก็แจ้งไปนะคะว่าคุณต้องการให้ความรักความสัมพันธ์เป็นในรูปแบบไหนอย่างไรแต่การที่คุณได้ไพ่ใบนี้บางทีคุณก็อาจจะยังไม่ได้อยากที่จะให้สถานะของคุณชัดเจนมากมายอะไรนักนะหรืออาจจะแค่อยากให้มันชัดเจนในใจว่าตกลงเราเป็นแฟนกันแล้วนะแต่ก็อาจจะยังไม่ได้อยากจะป่าวประกาศบอกใครด้วยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการที่อยากอยากจะเก็บเอาไว้เป็นความลับอยู่เป็นความรักในความลับอยู่แต่ว่าอย่างน้อยคุณอยากที่จะมั่นใจว่าเออเนี่ยเรารักกันเราคบกันแบบคนรักเราคบกันแบบที่มีอนาคตร่วมกันนะมองไปเบื้องหน้าแล้วจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะไม่ใช่คบกันแบบไม่รู้เหนือรู้ใต้ไม่รู้ว่าคบกันไปเพื่ออะไรนะแล้ววันหนึ่งจะเลิกคบกันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยมันดูไม่ค่อยมั่นคงนะคะดังนั้นเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ต้องการการป่าวประกาศแต่ต้องการความมั่นคงในใจก็ได้อันนี้ในกรณีที่คุณคิดเล็กคิดน้อยเรื่องความรักเรื่องความสัมพันธ์นะแต่ก็มีโอกาสเหมือนกันว่าคุณกำลังสับสนวุ่นวายใจกำลังนอยส์กับเรื่องอื่นๆในชีวิตแล้วทำให้คุณกลายเป็นคนที่เงียบๆไม่ค่อย communicate แต่เดือนนี้จะได้ communicate เขาจะรับฟังไม่ว่าปัญหานั้นจะคืออะไรพอคุณได้ระบายก็หายอึดอัดนะคะหายอึดอัดแล้วเนี่ยมันจะทำให้ความรักเนี่ยมันก่อเกิดสิ่งดีๆขึ้น เข้าใจกันมากขึ้นเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นโดยเฉพาะเขาที่จะเห็นอกเห็นใจคุณแล้วคุณก็จะได้รับรู้ว่าเขาเห็นอกเห็นใจคุณมันก็อุ่นใจนะคะดังนั้นมีโอกาสที่จะเข้าใกล้คำว่าพัฒนาไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนเข้าไปทุกทีแล้วค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ อันที่จริงไพ่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะคะ คือดาวประจำตัวคุณก็อยู่ในภพเรือนที่ดีเป็นอนุเกษตรด้วยนะ แค่เดินผิดปกตินิดหน่อย ดาวความรักเนี่ยอยู่ในภพเรือนที่ดีแล้วก็กำลังจะเดินเป็นปกติแล้ว ดังนั้นถือว่าความรักไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะ แต่ก่อนหน้านี้ถ้ามีปัญหากันมา เป็นปัญหาที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยเดือนนี้จะดีขึ้นไพ่ตั้งต้นคือไพ่ประจำตัวของคุณ เป็นไพ่ของคนที่ยัง balance ตัวเองไม่ค่อยได้ นั่นแปลว่าคุณอาจจะไม่สามารถสมดุลหน้าที่การงานกับชีวิตส่วนตัวได้ หน้าที่การงานอาจจะยุ่งวุ่นวาย หรืออาจจะเป็นเรื่องของการเงินก็ได้กำลังหมุนเงินมือเป็นระวิงอยู่เลย ก็เลยทำให้ไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นเรื่องความรักก็ได้ที่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่สมดุลเท่าไหร่ มันยังไม่ได้เป๊ะตามที่คุณต้องการเต็มที่นัก แต่ก็ไม่ใช่ไม่รัก ไพ่ใบนี้เป็นไพ่รักไม่รู้จบด้วย คุณก็รักคนรักของคุณตามปกติดี เพียงแต่ว่ามันยังรู้สึกว่ามันยังขาดขาดเกินเกิน แต่ทีเนี้ยไพ่ตำแหน่งคนรักเนี่ยได้ไพ่ที่ดีได้ไพ่ของนัก communicate ด้วยได้ไพ่เลขสองด้วยนะคะ เป็นไพ่เลขสองที่ดีคือสองไม้เท้า ก็แปลว่าเขาเล็งเห็นและถึงความไม่สบายอกไม่สบายใจของคุณ และเขาก็พร้อมที่จะคุยเคลียร์พร้อมที่จะ communicate ซึ่งไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์ได้ไพ่หนึ่งถ้วยเลย นั่นแปลว่ามันมีการเริ่มต้นใหม่ดีๆ นั่นแปลว่าคุณได้มีการคุยเคลียร์ค่ะ แล้วก็ไม่ว่าปัญหานั้นจะคือปัญหาอะไร ถ้าเกิดว่ามันเป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขาเนี่ย แล้วมันเป็นสิ่งที่เขาจะแก้ไขได้เนี่ย เขาก็พร้อมจะแก้ไข และเขาก็พร้อมที่จะหยิบยื่นหนึ่งถ้วยก็คือของขวัญก็คือสิ่งดีๆที่อยากหยิบยื่นให้กับคุณ ดังนั้นคุณสามารถเปิดอกเปิดใจคุยเคลียร์แล้วก็บอกเขาได้เลยว่าต้องการให้เขาแก้ไขจุดไหน แต่ถ้าปัญหานั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์เลย อาจจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานการเงินของคุณเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยคุณได้บอกเขาคุณได้ระบาย เขาจะช่วยได้หรือไม่ได้ในอีกเรื่องนึงนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมด้วยว่าในพื้นดวงเดิมเนี่ยดาวคนรักของคุณเนี่ยโดดเด่นอยู่ไหม เป็นดาวที่อยู่ในตำแหน่งที่เกื้อหนุนคุณอยู่ไหมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยถ้าช่วยแก้ไขปัญหาการงานการเงินของคุณไม่ได้ ก็เป็นกำลังใจ และทำให้คุณมั่นใจว่าเขาจะอยู่ใกล้ๆ ไพ่จบไพ่สรุปก็ได้ไพ่เด็กถือเหรียญนั่นแปลว่ามันมีความรู้สึกมั่นคงขึ้น คือจริงๆแล้วไพ่มันก็เล็กไปหน่อยนะคะ แต่ตรงนี้เราต้องมองว่าก่อนหน้านี้มันเดินเสียหายมา ตอนนี้ก็ยังเดินเสียหายอยู่กับการที่เดินผิดปกติ แล้วดาวความรักเนี่ยมันเพิ่งเดินดีในช่วงเดือนนี้เองจากที่เคยเดินถอยหลังบ้าง เดินช้าบ้าง ซึ่งพอมันเพิ่งเดินดีเนี่ยจุดเริ่มต้นมันก็เลยเป็นไพ่เลขหนึ่งนะคะหนึ่งถ้วยเป็นไพ่เด็กนะคะ แต่ทิศทางดูว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บ เมป อีบุ๊ก สามารถเข้าไปหาซื้ออ่านกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการฟังนิยายเสียง เกดก็มี YouTube ช่องนิยายเสียงเอาไว้ให้ด้วยค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียน สามารถเข้าไปฟังนิยายเสียงกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ